สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เราจะมาทำกล้วยแขกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ากล้วยแขกกับเผือกนะจ๊ะเผือกทอดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าคืออยากกินนะพี่น้องเนาะซื้อเขากระแพงเนาะเจ็ดชิ้นยี่สิบอย่างเงี้ยเราก็เลยทำกินเองนะจ๊ะเพื่อนๆพอดีที่บ้านเรามีเผือกแล้วก็กล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าส่วนผสมเดี๋ยวจะเอาไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าคอยลืมถ่ายคอยตอนคอยผสมแป้งคอยลืมถ่ายอันวิดีโอนะเพื่อนๆนะอันนี้เรากำลังจะทอดกล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเราเอาถ้วยลงไปทอดก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าทอดกล้วยเอากล้วยลงไปชุบแป้งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ไปทอดนะจ๊ะเพื่อนๆทอดแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆน้ำมันร้อนๆนะจ๊ะเอาหนูกล้วยลงไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็กลับเขาเนาะเอาไฟกลางเนาะพี่น้องเนาะอย่าไฟแฮมก็สิไหม้ถ้าไฟอ่อนมันก็สิอมน้ำมันนะเพื่อนๆนะเอาไฟกลางนะจ๊ะสูตรใครสูตรมันเด้อของข่อยเอาไฟกลางนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราทอดจนเขาเหลืองแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆกลับเขาไปเขามาอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆคอยกลับเขาด้วยนะจ๊ะค่อยกลับเขาจักหน่อยเดี๋ยวพอเหลืองแล้วเขาก็ขึ้นเนาะต่อไปเราก็มาทอดเผือกนะเพื่อนๆเนี่ยเผือกเราผักเราเราก็ปลูกเองนะเพื่อนๆนะเอาเปลือกลงไปคลุกกับแป้งนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเราก็เอาลงไปทอดต่อเลยนะเพื่อนๆนะตอนนี้เราทำกินเองนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ได้ทำมากมายนะจ๊ะสำหรับในครัวเรือนเรานะจ๊ะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปทำขายเพื่อนๆก็ไปปรับสูตรเอานะพี่น้องนะสูตรนี้อร่อยนะจ๊ะเพื่อนกรอบกรอบนะจ๊ะเพื่อนๆหวานมันนะจ๊ะเพื่อนๆพอเราคลุกแล้วเราก็เอาลงไปใส่น้ำมันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้เลยน้ำมันเท่ากันหน่อยนะพี่น้องเนาะน้ำมันกระแพงเนาะไม่ต้องใส่หลายจ้ะทอดแบบเฮาเฮ็ดกินนะเฮ็ดถ้าเฮ็ดขายก็ต้องใส่น้ำมันหลายกว่านี้นะเพื่อนๆนะนี่เผือกเรานะเพื่อนๆนะเราทอดมาได้แป๊บหนึ่งแล้วดูสีเขาสิเหลืองสวยเชียสีเหลืองสวยแบบนี้เราก็ตักขึ้นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้เลยเห็นบ่ตาแซ่บบ่พอตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำมันนะเพื่อนๆนะแล้วก็กินได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆกรอบมากนะจ๊ะเพื่อนๆตัวนี้คือกล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆกล้วยแขกเราเนี่ยฝั่งนี้คือกล้วยแขกฝั่งนี้คือเผือกนะจ๊ะเพื่อนๆถ้ามีมันก็ใช้มันนะจ๊ะเพื่อนๆใช้สูตรเดียวกันเลยนะไปวิธีผสมแป้งนะจ๊ะมีอะไรก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆมีกล้วยก็ใช้กล้วยมีเผือกก็ใช้เผือกมีมันก็ใช้มันนะหนูดูเผือกแล้วสิผุผุพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแม่ปลูกข่อยเผือกข่อยปลูกเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าลองไปทำดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอยากกินอะไรต้องได้กินนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าง่ายๆนะจ๊ะตามสไตล์ปูปีผู้เฒ่าขาเราะนะจ๊ะทำอะไรง่ายๆนะจ๊ะถ้ายากข่อยเฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะโชคดีมีชัย